ปวดหัวเขาค่อยระบาดนี่
โอ้เดินป่าค่ะ
อ่าแผนกอนามัยเตรียมยาแก้ปวดไว้ด้วยนะคะ ยากระใส่เส้นเลยจ้ะ
กอย่ากอย่าสู้ไหมคะลูก
เตรียมยาแก้ปวดไว้ให้ด้วยนะคะ
กอย่าสู้ไหมคะ
นึ่งถ่ายช่องแคบมะละกาให้ด้วย
จุดนี้เราเรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์นะคะ จุดนี้จะเป็นช่องทางน้ำลอดสมัยโบราณค่ะ นี่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาเหนื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีของหวานให้ทุกท่านเลยค่ะ
อุ๊ย
นี่ค่ะ เราเรียกว่าปล่องเยี่ยมนะคะ มันจะเป็นรูเป็นช่องเป็นหน้าต่างค่ะ
อ๋อ ไปเลยค่ะลูกคะ ขอบคุณที่พามาออกกำลังกาย ต้องขอบคุณครูบุ๋มนะเนี่ยกอย่าสู้ๆ ไปเลยลูก
ค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ไปค่ะ ลูกไปค่ะ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่น้องไม่เหนื่อย
สักรอบหนึ่งนะคะ
สักรอบอีกไหมคะ เอาอีกสักรอบไหมคะ
เอาชุดแรกไปแล้วเนี่ย
น่าจะขึ้นจุดชมวิวแล้วค่ะ
ถ่ายรูปก่อน อยู่เลยอยู่เลยนครชัย
เชิญค่ะ
ว่าไงว่ายังไง ยังจำได้ว่าผ่านจังหวัดชัยภูมิจำได้แค่ว่าผ่านชัยภูมิแค่นั้นแหละ
นี่ตรงนี้เราจะเรียกว่าศาลา
สวยไหมลูก
ถ้าจุดตรงนี้นะคะ ระวังลื่นนิดนึงนะคะ
กอย่าระวังนะ
อ่าระวังสไลด์ ระวังลื่นนิดนึง แต่ถ้าใครหล่อนะคะ ลื่นได้นะคะ
เออหล่อลื่น
ถ้าใครหลอกก็ลื่นได้เลยค่ะ
ถ้าใครขี้เกียจเดินก็ถลายลงมาเลยค่ะ
อ้าวลื่นลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวรอด้านหลังได้เลย
ว้าว
นี่แต่ถ้าตรงนี้จะเป็นเถาวัลย์ที่แบบเวลาหลงป่าหรือว่าอะไรประมาณนี้เขาจะทานทานตรงนี้มาทานเป็นน้ำค่ะตรง
อืม อ๋อ มันเป็นเถาวัลย์น้ำใช่ไหมคะ ที่เขาว่ามันมีจริงใช่ไหมเถาวัลย์น้ำ อืม
จะมีน้ำอยู่ด้านในค่ะทานได้ นี่เส้นทางชำรุดนะคะ ระวังนิดนึง ตรงนี้ค่ะ ระวัง
อ๋อ เหยียบได้ใช่ไหมคะ ตรงไม้
นี่แต่ถ้าจุดนี้ก็คืออากาศเย็นนิดนึงเดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก่อนได้เลย แต่ถ้าจุดตรงนี้ค่ะ
อืม
เราจะเรียกว่าถ้ำอรไทยนะคะ จะเป็นถ้ำขนาดเล็ก ถ้าเวลาเรามาช่วงหน้าร้อนตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเปิดแอร์ไว้รอค่ะ
เออ
อากาศเย็นนิดนึงใช่ค่ะ
อืม
จะเป็นกลุ่มสำรวจกลุ่มแรกแล้วก็เป็นผู้หญิงในกลุ่มทัวร์ค่ะ ก็เลยเขาก็เลยให้เกียรติท่านตั้งชื่อตามกลุ่มสำรวจค่ะ แต่ถ้าลงไปก็คือต้องใช้เชือกค่ะโรยตัวถึงจะลงไปได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ตรงนั้นมันจะมองไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ มันจะเป็นถ้ำหินปูนหินค่ะ หินปูนหรือว่าหินน้ำลายค่ะ จะเป็นการสะสมของน้ำทีละน้อยใช่
สู้ๆค่ะ
มันอาจจะมืดนิดนึงค่ะ
มุมมุมเสยคางนี่รอดไหม
รอดค่ะ ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ไม่รอดก็ล่วง
รอดค่ะ
อ่านได้เลยค่ะ เพราะว่าอยากให้ไปชมด้านบนมันสวยค่ะ
อ่ะไปก็ย่าไปเลยค่ะลูก
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรับ
โอเค
น้องหันมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูป
อ่ะไปลูกไป ก็ย่าไปกลมหัว